ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ ก่อนอื่นขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่โอนเงินมาสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลครับ โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์นะครับยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ ร้อยหนึ่งขอบคุณ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย ทีเดียวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ มูลนิธิ มูลนิธิธรรม มูลนิธิ มูลนิธิธรรมกตัญญูนะครับอยู่ที่สมุทรปราการครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นศาลเจ้าที่ใหญ่มากๆเลยครับ ใหญ่จริงๆนะครับใครที่มาสมุทรปราการนะครับเลยจากเมืองโบราณมาก็จะถึงที่นี่เลี้ยวเข้า ข้ามสะพานเข้าซอยมาครับอยู่สุดถนนเลย ทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ เป็นคนเชื้อไทยเชื้อสายจีนนะครับที่นี่ศักดิ์สิทธิ์และขลังมากเลยมีเทพเจ้า ทั้งหมดที่เราจะมาไหว้กันเก้าจุดด้วยกัน วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องราวซึ่งผมเคยขอบคุณ ทนายตั้มไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ตอนนี้ ก็เริ่มจะ เอ๊ะทนายตั้มจุกจิกเกินไปหรือเปล่ากรณีของผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่ผู้หญิงสิผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นสามีของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งไปมีเพศสัมพันธ์กับ อดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย แล้วกรณีซึ่ง ผู้ชายคนนี้กล่าวหาว่า อดีตรองนายกรัฐมนตรี นะครับก็คือคุณยงยุทธนั่นแหละ มี เพศสัมพันธ์กับ ภรรยาตัวเอง นะครับหลังนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาผมก็ขอบคุณ ทนายตั้มที่ช่วยเคสนี้แต่ปรากฏว่ากระแสตีกลับก็คือ รองนายกนะครับคุณยงยุทธ ก็บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้เป็นชู้แล้วก็มีหลักฐานในการแจ้งความและปรากฏว่าอัยการส่งฟ้องศาล ไปแล้วกรณี สามีภรรยาพ่อแม่ รวมตัวกัน ฉ้อโกง ในการที่เรียกร้องเงิน เงินแบบค่าสินสอดเพราะว่า อดีตรองยงยุทธ ให้ค่าสินสอดไปก็ไม่รู้ว่ากี่ล้านแล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นก็ไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจส่งไปอัยการและอัยการก็ส่งฟ้องศาลแล้ว นะครับ ก็เรื่องตรงเป็นตรงนี้ก็ก็น่าจะจบไหม คือตอนนี้ก็ควรจะจบแล้วก็ ก็ดูกระบวนการของศาลเพราะว่า ทางสามีก็ไปแจ้งความ กล่าวหารองยงยุทธทางรองยงยุทธก็ไปแจ้งความกล่าวหาสามีกล่าวหาภรรยาและกล่าวหาพ่อแม่ จบไหมครับแต่ทนายตั้มไม่จบ ทนายตั้มก็ยังจะแจ้งความกับ รองยงยุทธอีก ผมก็เลยเอ๊ะมันยังไงกัน ตกลงมันเป็นยังไง นะครับ ก็ดูกันสิว่าแจ้งความยังไงและเกิดเปิดกันและจะเกิดอะไรขึ้น แต่สำหรับผมนะครับแล้วก็สำหรับคนไทย ทั้งประเทศของเรามันไม่ได้มีค่านิยมเหมือนอเมริกา อเมริกาแค่ตอนนั้น คุณคลินตัน ซึ่งเป็นประธานาธิบดี แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับเด็กฝึกงาน มีการใช้ปาก สำเร็จความใคร่ให้ก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ปรากฏว่าตอนนั้นเราก็คิดว่าคลินตันก็คงจะต้องลาออกหรือโดนปลดออกแต่ปรากฏว่าก็ไม่เป็นไร ก็ยังอยู่ได้ต่อจนครบวาระ ตกลงกฎหมายเขา ค่านิยมเขาแรงจริงไหมเขาก็เริ่มจะอ่อยด้อยไปแล้ว เราจะสังเกตเห็นประธานาธิบดีของอเมริกา ที่ดูในหนังนะ ก็จะมาอีอ๋อกันออกต่อหน้าสื่อเสร็จปุ๊บพอปิดประตูปุ๊บกลับไปก็เดินไปคนละทางอันนั้นเป็นในหนังนะเรื่องจริงก็ไม่รู้เป็นยังไง แต่ประเทศไทยเราก็ไม่ถึงเคร่งครัดขนาดนั้นเพราะว่าในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีต อดีตนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรี อดีตสส หรือจะไม่อดีตก็ตามเถอะก็ยังมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น เป็นเนืองนิด ในสภามันไม่เคยมีใครมีเมียคนเดียวหรอกครับ มันก็จะมี เมียหลายคน พูดถึงส่วนน้อยนะไม่ได้ส่วนมาก แต่ส่วนน้อยก็มากพอสมควร เพราะมันเป็นวัฒนธรรมที่ ไม่ค่อยจริงจังอะไรกันเท่าไหร่ครับ กรณีของรองยงยุทธก็เช่นกัน อันที่หนึ่งรองยุทธไม่ได้ไปข่มขืนผู้หญิง นะ ไม่ได้หลอกลวงหลอกล่อ ทำอะไรผู้หญิงก็เป็นการสมยอมกันแต่มันผิด ประเพณีเท่านั้นเองแต่รองท่านก็บอกว่าไม่รู้ ว่ามีผัวไม่รู้ว่ามีสามี ครับแต่ก็มีแชทว่ารู้ไม่รู้รู้ไม่รู้อะไรทำนองนี้ แต่จริงแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ไหม มันก็เป็นเรื่องใหญ่ครับแต่ก็ไม่ใหญ่มากถ้าเกิดว่าเป็นรองนายก เป็นนายก พลเอกประยุทธ์หรือเป็นรองนายกในรัฐบาลชุดนี้หรือเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้มันก็จะใหญ่ จะใหญ่กว่าว่างั้นเถอะ จะใหญ่กว่าเพราะมีสิทธิ์ ต้องลาออก ลาออกเอง ในด้านจริยธรรมแต่นี่ท่านเป็นอดีตรองนายก แล้วก็ซึ่งอายุมากแล้ว แปดสิบเอ็ด ก็ไม่รู้จะลาออกจากอะไรนะครับการเมืองท่านก็ไม่ได้อะไรแล้วตอนนี้สิ่งที่ท่านเสียหายก็ ก็เสียหายอับอายขายหน้าไปหมดแล้วเพราะมีภาพลับ ภาพลับภาพมีเพศสัมพันธ์กันออกมาต่อหน้าสื่อแม้จะฆ่าตาก็เถอะ ก็เสียหายผมก็ว่าท่านก็คงจะนอนไม่หลับ คงจะเอาเท้าก่ายหน้าผากครับไหนจะ ไม่รู้ท่านมี ผู้หญิงคนเดียวไหมมีภรรยาไหมแต่ภรรยาก็ได้ข่าวว่าเลิกกันแล้วหย่ากันแล้วแล้วจะมีคนเดียวไหมหรือมีหลายคนก็จะเป็นปัญหา เกิดขึ้นแบบนี้มันก็เป็นการที่ผมว่าท่านก็โดน โดนสังคม ลงโทษไปแล้ว ครับแต่เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรมันก็เป็นความผิดไม่ได้เยอะเยอะแยะมากมายอะไรหรอกครับ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าทนายตั้ม ไปแจ้งความกลับข้อหาอะไรเพราะว่า รองยงยุทธไม่ได้ไม่ได้แจ้งความ จับทนายตั้มนะแล้วก็ไม่ไม่ ไม่ได้มีปัญหากับทนายตั้ม นะ ดูแล้วก็ไม่มีปัญหาเพียงแต่ทนายตั้ม คือทางสามีคนนั้นเขามาเป็นลูกความหรือเปล่า อันนี้อันนี้ก็อาจจะใช่ท่านก็ทำในฐานะทนายความ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะเดี๋ยวก็จะรู้กันว่าจะเป็นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่ก็สังคมก็ตัดสินไปหมดเรียบร้อยแล้ว ตัดสินก็ว่าท่านรองยงยุทธ ก็ไปมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาชาวบ้านจริง และภรรยาคนนี้ก็เสียหายไปแล้วว่ามีสามีอยู่แล้วก็ยังไปเอากับคนอื่น แล้วสามี ก็เสียหายช้ำชอกใจอยู่แล้วซึ่งภรรยาตัวเองไปเอากับคนอื่น ก็ไม่รู้มีลูกกันหรือเปล่า นะครับ แต่สื่อต่างๆก็ไม่ค่อยจะเอ่ยชื่อว่าใครนะครับจริงๆอ่ะ ผมอยากจะเอ่ยชื่อทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นรองยงยุทธไม่ว่าจะ เป็นสามีไม่ว่าจะเป็นภรรยา เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาบอกตอนหลังเพราะเดี๋ยวพอขึ้นศาลขึ้นอะไรก็จะมีชื่อนามสกุลบอกหมดเลยครับว่าเขาคือใครทำงานอะไร ทำธุรกิจอะไรมีปัญหาอะไรแต่เรื่องราวทั้งหมดนี่มันไม่ใช่เรื่องดีครับเป็นเรื่องที่ เสียหายกันหมดเลย ทั้งสามคน และไม่ใช่เสียหายเฉพาะสามคนนี้คนใกล้ชิดญาติพี่น้อง พ่อแม่ลูกหลาน ก็จะเสียหายกันไปหมดเลย ในกรณีแบบนี้นะครับก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้มันก็เป็นการที่เราทำในอดีตผมก็ผิดพลาดมา เยอะเยอะมากๆเยอะแยะมากมายและบางเรื่องก็แก้ไขไม่ได้ก็ทนทนทนรับกรรม ที่สิ่งที่ตัวเองทำผิดไปแล้ว ครับก็ต้องยอมรับสภาพเพราะว่า ทำไปแล้ว ก็ต้องรับโทษ แต่สิ่งที่ทำในปัจจุบันมันก็จะไปบ่งบอกไปชี้ถึงอนาคต นะครับ นี่คือเราเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ในประเทศไทยก็มาดูกันต่อไปว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจะเป็นยังไงกันต่อไปทนายตั้มฟ้อง ทางรองยงยุทธและรองยุทธจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไปก็ไว้ดูกัน ครับแล้วผมก็มีข่าวก็จะมานำเสนอ ต่อต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมในช่องกริชโพสต์ชาแนลขอบคุณมากๆครับผมก็มีสินค้า มาขายนะครับ ก็เป็นหมวกครับ หมวกกริชโพสต์ชาแนลนะครับอันนี้เป็นปากกริชโพสต์ชาแนลเป็นปากเลย นะครับ เป็นหมวกซึ่ง พรีเมียมเลยนะครับผมสั่งแพงที่สุดในร้าน ขาย สองร้อยเก้าสิบนะครับมีสีดำมีสีขาวมีสีดำแล้วก็มีสีแดงก็มีสีเหลือง นะครับมาเป็น พันธมิตรมาเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์กับช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วผมก็ยังมีกระถางครับกระถางแคนตัส กระถางนี้เป็นงาน handmade นะครับใบละ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับเซตหนึ่งมีสามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาทจะเลือกแบบนี้แบบนี้แบบนั้นก็ได้นะครับเป็นงาน ศิลปะ จริงๆนะครับเป็นคน ไพชุมพล เป็นผู้ทำนะครับสำหรับน้ำหอม น้ำหอมสายมู นะครับยี่ห้อมนตานะครับ ผ่านพิธี ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วขายห้าร้อยเก้าสิบบาท มีกลิ่นของผู้หญิงกลิ่นของผู้ชายกลิ่นของเกย์กลิ่นของสาวสองกลิ่นของทอมนะครับมีหลายกลิ่นด้วยกันกลิ่นรับรองว่าไม่แพ้น้ำหอมดังๆแบรนด์ในประเทศไทย แล้วก็จะมีของกินนะครับของกินก็จะมี กายศาสตร์ครับ กายศาสตร์นี่เป็นของ บ้านคลอง แล้วก็จะมี กล้วยตากครับ กล้วยตากก็จะเป็นของบางกระทุ่ม แล้วก็ จะมี มะม่วงกวน เป็นของบางระกำนะครับ กล้วยตากนั้นห้าซองสองร้อยนะครับ กล้วยกวนสี่ซองสองร้อยแล้วก็กระยาสารท สี่ซองสองร้อยบาทครับเข้าไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งได้ นะครับไปเลือกเอาไปดูเอาสำหรับสายองค์พญานาคนะครับก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับวันที่สิบห้ามกราคมนี้ผมตื่นเต้นมากๆเพราะองค์ท่าน จะมาจากโรงหล่อ มาที่พิษณุโลกครับตื่นเต้นมากๆจริงตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นอีกว่าจะหาเงินส่วนที่เหลือให้เขาครบหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ครบ นะครับมาเป็นเจ้าภาพหลัก หนึ่งหมื่น บาทเจ้าภาพรอง ห้าพัน บาทแล้วก็ หนึ่งพัน บาทกับผมได้นะครับเข้ามาใน Facebook กิจพลเดชวิสัยและ Facebook ดอกเตอร์กิจพลเดชวิสัยครับ กับพระนางพญาสยามก็ยังมีให้บูชาครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท สุดท้ายก็อยากบอกว่าเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น เวลาเราเสพ ข่าวก็เหมือนกับดูหนังดูละครครับเราก็ย้อนมาตัวเราเองเพื่อเป็นบทเรียนเราจะได้ไม่ทำผิดแบบคนที่เป็นข่าว นะครับ สุดท้ายก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ปกป้องคุ้มครองรักษาท่านที่เข้ามาชมในช่องนี้แล้ว พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน